โอ้ยโดนยิงโอ้
มันหนีไปแล้ววะมันเห็น
ย
ยังอยู่พี่โจชัดเลยนั่นน่ะ
ร้องร้องเลยกรีดร้อง
GOA นะครับแก๊งออฟอาร์เชนทีนะครับพ่อทุกสถาบันนะครับลงมาแล้วทุกเหล่าทัพนะครับ
นั่น
คุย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 
น่าเอาแตกหนึ่ง นะครับสำหรับวันนี้ครับเราอยู่กับเกมของแม่งโดนเยอะแล้วชิบหายละ
เฮ้ยชิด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  ชิดชิดชิด
Insurgency นะครับโอเคแตกแล้ว ดูชื่อด้วยดูชื่อ
เนี่ยไอเวฟเนี่ยไอเวฟเนี่ยแม่งเล่นโหดชิบหาย
เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
มันเล่นปืนเล็กๆแต่แม่งยิงโคตรไกลเลยหาจิก
มันติดป้อมอ่ะ
คน โอ้โห
แตก
ตรงไหนวะ
ยิงทะลุพุ่ม
เห็นเห็นนะ
สุดยอดโคตรแม่นเลยทะลุพุ่มจริงๆ
เห็นนะ
ใจเย็นใจเย็น
อีเด็กดอก
Blue on blue blue on blue
เดี๋ยวเดี๋ยวกูตอบไลน์อยู่
จะ
อ๋อ
ตอบไลน์อะไรตอนนี้ลูก
สาวทักไงสาวเยอะไงเนี่ยอย่างเงี้ยกับเพื่อนกับฝูงอะนะ
โอ้เห็นสาวสำคัญของเพื่อนเหรอวะ
โอ้โห
สบายละหอย
อ้าวเฮ้ยหอยเป็นรู
นี
หอยแตกหอย่แตกเย้
ไอ้บ้านี่
โจแม่ง
อยู่นี่นี่เอง
พี่โจไม่ตายวะ RPG เข้าขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห
เผาเลยเผา
โอ้โหไฟ
โอ้โห
ไก่ย่างไก่ย่าง
พี่โจอยู่ไหนวะ
โอ้ย
ข้างบนชั้นบนนั่นแหละชั้นบนนั่นแหละ
ผมหาพี่โจไม่เจอ
อยู่ชั้นบนโจชั้นบน
ไก่ย่าง เอื้อ
ตายหรือยังวะเนี่ย
ยัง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 
เอื้อ
ช่วยสงเคราะห์
<laughs>
จบไหม
จบจบ
จบ
ประชาสงเคราะห์
จบดีอย่างนี้
กรมประชาสงเคราะห์อาหารจะดีไม่เข้า
งง
<laughs> หอยแห้งสารไม่ยั้งเลยเหี้ย
ระวังระวัง
ไม่โดนไม่โดนกูเลย
เฮ้ยเดี๋ยวคนเดียวแล้วเดี๋ยวบีแน่นอน
ดูคุณพระ
ตอนนี้หอยเปิดโหมดหัวร้อนแล้ว
อะไรนะคุณพระ คุณพัน
หัวร้อนหัวร้อนแต่เสียงดังไม่ได้
น่าสงสารมาก
น่าสงสารจ้ะเฮ้ยเราก็เสียงดังไม่ได้ด้วย
อ้าวเหรอทำไมวะอ้าวเหี้ยเหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
เอาไว้หา
เขายิงกูวะ
โอ้โห
แม่งเอ้ยบาโวหายแล้ว
ยิงกันอย่างนี้ไปขายไก่ที่บ้านมัน
หาละปิงขึ้น
ไอ้ใครอ่ะ
อ้าวเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยพูดเดินเอง
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักว่ะ
อะไรวะโคตรเร็วเลย
ใจเอ๋
รู้จักไอ้เบสมันก็ได้แล้วตาย
ใครยึดวะ
โอ้ยใครวะเนี่ยชื่อ
จุดจุดจุด
เน็ตยิงออกมาใครแอบอยู่วะ
แกในเช้าเลย
ทำไมยึดไม่ได้
นี่ไงก็กูนี่ไง
อู้ห
เอื้อู อู้หู
เย็ดเย่ RPG 7
เอสแม่งเอาจริงว่ะ
ฆ่าตัวตายด้วยนั่น
ฆ่าตัวตายเลยเหี้ยกูว่า
อยากได้ RPG อ่ะ
เจ๊ดีมากอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อุ้ยใครยิงใครยิง
Hello Elizabeth ไอ้เหี้ยมาแล้วมาแล้ว
เออใครยิง
ฝั่งเราแม่งยิงกันเองมั่วตัวเลยหา
พี่โจตายอยู่ดีโคตรโชคดีอะจริงๆเมื่อกี้
เออ
ตายยังไงวะไม่เข้าใจ
มี เขาทำ
ฝั่งเราแม่งยิงกันเองเละเทะเลยเมื่อกี้
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างเออ อ้าว เวรฆ่าตัวตาย หอยโดดตึกตายเหรอเมื่อกี้
โด
อ้าว
โดนตึกตายครับ
เฉยเลย
เจริญมากบุกมา Attack people ทำไมได้ยินเป็น act วะ
ดาว แอก
<laughs>
คนงงเลย
แอก
act หอยไม่มีใครมาแล้วมั้ง
ไม่รู้
บุกเลยบุกเลย
รอไว้รอไว้รอไว้
มันมีสไนอยู่สไนอยู่
มีสไนอยู่เหรอ
ไม่มีหมดแล้ว
ใช่
สไนตายหมดแล้ว
อ๋อนั่นไงนั่นไง
เชี่ยอะไรเนี่ย
หอย
ไอ้ยาวตายแล้ววันเนี้ย
โดนเลย
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โหกระเด็น
โอ้โห แตกยอด
ไอ้บ้านนี่เอง
ไอ้เหี้ยหนึ่งหนึ่งจริงเลยงี้ชาติหน้าถึงจะเจอกันอ่ะ เยสมันไปเอาอะไรมายิงวะนึงไงข้าง
เยแม่งไปเก็บระเบิดเลยแม่ง
เออ
หลังมึงไงไอ้ไฟโดนละมึงโดนละมึงโดนละ
โดนละแม่งไอ้ฮานั่นแหละ
มึงโดนละบินละบินละบิน
แปะ
เย็ด
แม่งบิน
เย็ดเย็ด รอดเฉย บ้านเลี้ยงไก่กันเหรอ ตั้งฐานแล้ว
โอ้ที่หาย
จริง ใครก็ไม่รู้ยิงก่อน
วางแนวเขาไว้แนวกระสอบทรายอ่ะติวแถวนั้นแหละ
นั่นนั่นนั่น
ไปเฝ้าเลย
อ้าวล่วงไปแล้วหนึ่งคน
โอ้โหมัน
อุ้ยจะ
เอื้อแตก
ยิงยังไงวะ
โดนมั้ย
อ้าวเพื่อนเพื่อนขอโทษขอโทษ กูสาดเพื่อนอย่างเมามัน
อะไรยิงกันเองอะ
เออ
ตั้งชื่อคลิปว่าการยิงเพื่อนเป็นเรื่องตลก
มาทำ challenge ยิงเพื่อนกัน
การยิงเพื่อนเฮ้ยทางขวาของหอเขาแล้ว
<laughs>
โอ้ยโดนยิงโอ้
มันหนีไปแล้วอ่ะมันเห็น
ยังอยู่พี่โจชัดเลยนั่นน่ะ
ร้องร้องเออกรีดร้องไอ้เบสตาย
เอื้อ ทำไมพวกมันยิงผมวะ
จากไหนเบสรู้ป่ะ
ไม่รู้รู้แค่ปอแปะแล้วตาย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยแม่งดีดอีกแล้ว
อู้เห็นเต็มเต็ม
ไก่ก็ชอบบินไว้
เห็นเลยใช่ไหมโจ
เห็นน่ะ
เห็นเข้าหน้าเลยเนี่ย
อุ้ยเหี้ยล่วง
อ้าวเจอแล้ว
เชี่ย
ส่องพอดีเลยคนนี้
ปอแปะรู้เลยใครนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยนี่สาดไม่ยั้งเลยบ้าเอ้ย
เยสเพสเพส เพส
จะเอ๋
โอ้ ย
อ้าวใครร่วงไปแล้ว
อ้าวทำไมมันหลุดวะ
โอ้โหไอ้นี่ยิง
เยอะ
RPG แสกตูด
แตกแน่นอน นั่นแตกเห็นแตกแตก โอ้
แตกไปเลยแต่อุ้ย
อ้าวเหี้ยกูนึกว่าพวกเดียวกันกูลืมอีกแล้ว กูลืมนึกว่าอยู่โจร
เจริญพร
สักพักหนึ่งนึกขึ้นได้เอออยู่อเมริกาแล้วนี่วะ
เหี้ย
ก็ยืนจ้องหน้านิ่งเลย
เสียวเอ๊ะมันนึกว่า
สงสัยงงทั้งคู่อะ
จะไปแล้วปรากฏว่าไปอยู่ดี
เวว่ะเว
เกือบยิงพี่โจ
โอ้โหกระเด็น
เฮ้ยเวแม่งเอาจริงโอ้
เรียบร้อยอีเวอ้าวแพ้
อ้าวชนะด้วย อ้าวชนะด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้ชอบจริงยืนจ้องหน้าตั้งนานหากันไม่เจอ
เออไง เหมือนกูเนี่ยจ้องหน้ากับไอ้โจตั้งนาน
<laughs> เคยงงเลย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้สาดเต็มที่มากไม่โดนใครเลยยืนจ้องหน้านะ
นั่น ใช่ ใช่
ใช่เหรอ
ไปแล้วครับ sniper บุกขึ้นไปแล้ว sniper บุกขึ้นไปแล้ว
วิ่งเลยวิ่ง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 
ตายแล้ว sniper ตายเรียบร้อยครับผม
sniper ตายแล้วครับเย็นเคครับ
sniper ตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวกูตายง่ายไป ไอ้สัตว์
เอาละต้องการการยิงคุ้มกันนะครับผมจะวิ่งไปทางขวา
จะเอา เชดได้ RPG มี RPG ด้วยระวัง
ไอ้เหี้ยพี่ใครได้จัดการ sniper ที
จากไหนกูยังมองไม่เห็นเลยเย็นเค
ข้างบนแหละ
จะอุ้ย
จากไหนอะ
ไม่รู้อ่ะ
หาไม่เจอ
มันจะอยู่แถวๆขวามือ
คน
ทนเหี้ยอะไรวะ
โอ้โหโดนเก็บเป็นแถบยังอยู่ข้างบน
สโมก
ทนอะไร
ทน
ทนอะไร
ผมบอกซ้ายผมบอกซ้าย่
นี เรียบร้อยเจ้ามันกากมาก
ออกซ้ายไปออกซ้ายออกซ้าย
<laughs> อีเด็กเกรียน ไม่ใช่ดิใหญ่จอแต่เล่น
<laughs>
เยอะอยู่ในตึกอยู่ในตึกทางซ้าย
อีผู้ใหญ่เกรียนอีเหี้ย
ไม่น่ารอดหรอกอยู่ในตึกทางซ้ายอ่ะ ไปแล้วกันไม่ดี
ระวังระวัง ระวังระวัง แน่จริงออกมา
มองใครไม่เห็นเลยแล้วอยู่ดีพวกเราก็ตาย
ฮอตพ่อฮอตแม่มึงอ่ะ เว้ย
อะไรอ่ะ
เอาบอกเอาไฟฮอตไง
โอ้ยโดนยิง อ้าว
ฮะ
ตอนมันเดินลงมาจากเนินเหรอพี่
อ้าว
พวกมันซ่อนอยู่ไหนกันวะทำไมมองใครไม่เห็นเลยวะ
บนภูเขาอะไร
โอ้โห
น่าจะอยู่ทางซ้าย ขวาหน่อย
มันมองใครไม่เห็นจริงระวังบ้านด้านซ้ายด้านซ้ายบ้านด้านซ้าย บุกเข้าไปเลยบุกเข้าไปในบ้านด้านซ้าย
บ้านด้านซ้ายมีหนึ่งตัวรู้สึกเพราะว่าเข้าไปไม่ก็ตายทุกคนเลย
ใช้แฟลช
ปาระเบิดเลยปาระเบิด ปาระเบิดเลยปาระเบิด เอื้อ
เออเข้าไปเลย
ได้ไง
ไอ้เหี้ย
อยู่ในมุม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 
อยู่มุมในเลย หันยากต้องเข้าอีกประตูนึงเอ้ยทำไมไม่เอาระเบิดมาวะ
เนี่ย
Corner left
ได้ไง
ไอ้เหี้ยไม่มีใครฆ่ามันได้เลยวะเนี่ย
วิบ้าน่ะ
ตายตายแน่นอน
ตายแล้วตายคนละ
ซ้าย
เย้ฮีโร่ไอ้เหี้ย
เย็ด
อ้าว
อ้าว
อ้าวโมติน
โดนโมตินยิงตาย
สวยแล้ว
เว้ย
ตายง่ายจังวะ
โอเค
เอาล่ะงั้นมาถึงแล้วก็ขึ้นเข้าตีก่อนเลย
ใช่ไงไม่ต้องไปเล่นแล้วสนุกสนายอะไรเสียเวลาไอ้เหี้ย
เปลี่ยนเป็นเอนจิเนียร์แล้วทางนั้นผิด
นั่นน่ะดิ อีนี่มันเป็นอะไรเนี่ย อีบ้าคุ้มข้าง อีซูซี่มันเป็นอะไร
เฮ้ยที่หาคนละทีว่ะ
เดี๋ยว What the fuck are you doing?
เหี้ย
ไม่มีใครเขาว่าอะไรมึงเลย
แม่
ออกเลยเหรอ
หัวร้อน
แม่งดีด
ดีด
หอยลุยเลยหอย
ระเบิดอีกแล้ว
ไม่พี่
ภารกิจคือเหี้ยอะไรวะ
Hoymangpu
เอ้าเหี้ยทำไมตายวะ
เดี๋ยวพี่ลุยเอง
203ยิงแม่นเบนอีกแล้วไอ้เหี้ยเบน ไอ้เบนรู้สึกเหมือนแม่งแฮกแล้วเบนอ่ะ
กูอยู่เฉยๆกูก็ตายไอ้เหี้ย
อืม อืม
โอ้โหกระเด็น
เสร็จตกลงมาผิดจุดไงผมขอโทษพี่โจ
เว้ยกรรม
มันผิดจุดนิดนึงฮะ
เอ้า
เอ้ยยังไงเข้ามาแล้ว แบงค์เอ้าผมยิงแบงค์ตายเลย
ไหนแบงค์ไม่มี
อ๋อมีชื่อแบงค์
เราเปิดแบงค์คนชื่อแบงค์อยู่
อ๋อเออไอ้แบงค์จริงด้วยไอ้เหี้ย
ไหนแบงค์
แบงค์ชื่อสามพี่เจริญ
อ๋ออัลฟาไปอย่างรวดเร็วเลยครับ
คุณมาแย่งอะไรกันเนี่ย ต่างเข้าก็เล็กแย่งกันจังเลย
Contact contact enemy Bravo
ว้ายเอาไอ้ยิงอะไรเนี่ย บางในยิงอะไรอ่ะเราต้องเรียกสติทุกคนกลับมาก่อน
อะไรอ่ะ สติอยู่กับร่องกับรอย
รอยตีน
อุ้ย
เอ้ย เอา
เฮ้ยแม่นจังวะ
<laughs> ยิงทำไม
โชคดีเลย พี่โจวิ่งเต็มที่มากจริงๆผมโคตรชอบประชาเมื่อกี้
ทำไมผม
คือ
ไม่เห็นใครเลย
ชอบจริงโคตรจี้อ่ะ
ชอบ ว่าอะไรเลยระวังระวัง โอ้โหลุม
Bravo top floor Bravo top floor ที่
ลุม
enemy contact เดี๋ยวรู้ทั้ง3คนเดี๋ยวรู้
เอาเฮ้ย
พี่โจรู้ไปแล้ว
เฮ้ย
อืม
วิ่งไม่เข้าประตู
หอยห้าไม่ไหน
อืม
เมื่อกี้คือถ้าพี่โจวิ่งทันประตูอ่ะพี่โจก็รอดไปแล้วฮะพอเห็นทุกอย่างโปร่งใสไง
อ๋อมองทะลุกำแพงได้ใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
แต่ที่ผ่านแล้วฮะ
ไม่มันไม่ใช่อ่ะคือมันเป็นแมปปกติอะแต่มันไม่เห็นอะไรไม่เห็นบันไดด้วย
เวลา
แล้วหอยก็ยิงหอยก็ยิงไม่ทุกคนเลยทีเดียว
เออ
มันมองอะไรไม่เห็นไง
ตาย
เราออกเข้าใหม่
ยังโหดอ่ะ
หอยยิงอะไรหอย
ยิงอะไรก็ไม่รู้
ยิงกำแพงเอาหอยยิงใคร โอ้โหนั่นไง
วิ่งวิ่ง
อยู่ไหนกันหมดเลยอ่ะ เอา
เอาไว้ cover อยู่
ใครขวางกูพี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์มึงขวางกู
ได้ข่าวเห็นพี่บ้ายิงอยู่ งงเลยขวางตอนไหนวะ ใจเอเอาไปไหนละ
เค แม่งยิงกับพีจีตายสามแล้วแม่งก็อะไรมากๆเหี้ย
ไอ้เหี้ย ชอบอ่ะ
เยอะ
ในช็อตในช็อตมันเป็นอะไรที่สะใจมากสินะ
Hoymangpu ยังคงมองให้ไม่เห็นเหมือนเดิม
เห็นแล้วยิงนั่นยังไงคิวแล้ว
เอาเหรอ
บอกไอ้นี่อยู่แล้ว
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะพอยิงพอเห็นแล้วก็โหดเลยอ่ะ
เย็ดแล้วข้างหลัง
เหลือตัวสุดท้ายแล้วยิดเท่
แม่งตายด้วย sniper อะเดี๋ยวให้
แม่งเอาปืนพกยิงนี้
บ้าไปแล้ว
ไม่ตายด้วยรอด
No we done
เย็ด
Allah Akbar
แล้วว่าพอง
Allah Akbar
โอ้มันยิงอะไรกันเยอะแยะเนี่ย
ไอ้ machine gunner ว่างแล้ว หวานหมูหวานหมูแน่นอน
ตูม
ตูม
เย้โดนด้วย
อัลลอฮฺอักบัร
ปาระเบิดเข้าไป
happy กับสงครามจังวะ
เอาไว้ไม่เข้านี่วะ ไอ้บ้าระวัง
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอา
เฮ้ยเดี๋ยวจะโดนระเบิดละ
เฮ้ยอะไรวะปล่อยแมงภูไอ้ค่ะเลย
ไอ้รถเหี้ยรถ
<laughs> เดี๋ยวทำไมหอย
เฮ้ยตายนะเว้ยตอนนั้นนานเฮ้ยเหี้ยแม่งใครวะ
ยะ ไอ้บ้าโดนยาก
แม่งวิ่งมาใส่หน้าระวังข้างหลังด้วย
เออ ออกไม่ได้มันปิดประตูไฟมันปิดประตูไง
อ้าว
ออกก็ไม่ได้
เดี๋ยว
ไปไหนก็ไม่ได้
แล้วเราก็เข้าไม่ได้
โดนเตะแน่
เอาเฮ้ยมันบ้าไปแล้ว
จะหนีก็หนีไม่ได้ไม่รู้จะไปไหนไง
ใครอะ
ไหนอ่ะ เฮ้ยเฮียทำไมผมตายวะ
เป็นไงวะ
ไม่รู้โดน sniper ยิง
แม่งเหมือนมากอ่ะคือแม่งใช่อ่ะ
เหม็นจริงเลย
เหมือนจริงเกิน
คือแม่งใช่อ่ะไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยอันแน่
ใครตกลงมา
โอ้โห
อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺ
เย้
อัลลอฮฺอักบัร อัลลอฮฺอักบัร
โอ้ โอ้
ไม่บาดเลย
ไม่รู้บรรยายไม่ถูกอ่ะณจุดๆนี้บรรยายไม่ถูกแล้วแบบ มันเสียสติกันมาแล้ว
แม่งมั่วไปหมด
เฮียผิดฟัง
อัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัร
You have the wrong side
อ่าอย่าบานาน่า
ยังอยู่อีกอะ
ยัง
เพลงบานาน่า
ไออยากฟังดิ นอนยิงแล้ว
เงี้ยมึงยิงกันหูดับตับไหมจริง
โอ้โห ยิงอะไรกันนั่นน่ะ โอ้โหตายตายตาย
บ้านการผลิตกระสุนเลย
โอ้
เดี๋ยว ว่างว่างว่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านยิงกันสามชาเหรอ
ไอ้กระสุนพุ่งมาคือเดี้ยงเลยนะพี่
เฮ้ยหอยข้างหลังหอยมีศัตรูอยู่ข้างหลัง
อ้าวสวัสดี ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
มันใช้ภาษาเหมือนพวกตะวันออกกลางมากเลยนะไอ้เหี้ยเนี่ย น่ะ มันใช้ภาษาเหมือนตะวันออกกลางเป๊ะเลย
ป้าไปแล้ว
คือมันเหมือนมากอ่ะคือแบบมันใช่อ่ะ
แน่
คือมึงโพกหัวเล่นใช่ไหม
โอ้
ไม่เราเล่นเป็นฝั่งมากันไง
อ้าวมองไม่เห็น
เยอะเจออาร์เดลอไซ
เข้าวิ่งไฟเข้าวิ่งไฟเข้าไฟ
ออกไวมากไปต่อ
เฮ้ยนะขึ้นมาข้างบนมั้ง
โอ้โหกระเด็น
sniper จุดเดิมอ่ะ
เย้
ไอ้บ้า ศัตรูอยู่ตรงหน้ามันยิงไม่โดนไอ้ชิบไก่บุกมา โอ้ยตาย
อัลลอฮ์อัลลอฮ์
โหเหี้ยเสียงมึง
โอ้ย ไอ้นี่ก็จริงจังไง ไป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 
มีเสียงปืนมึงอยู่คนเดียวทั้งแมปเลย
โอ้โห ระเบิดใคร
That my body
I'm sorry
That my body ทำไมว่ามึงไปนอนหลับเวลาศพมันใช่ไหมแล้วมึงก็สาดใช่ไหม
ใช่แล้วก็สาด เอาตบแม่งเต็มทุกดอกเลย
วิ่งเข้าไปเลย เจ็ด
กูชอบไอ้เหี้ยนี่ว่ะ
อัลลอฮ์
ไปกัน
ชอบไอ้เหี้ยนี่ยิบมาก
เออมึงอยู่ผิดทีมปะเนี่ย แต่ wrong team.